สวัสดีค่ะ พีก็จะพาทุกคนมาชมโครงการ The โมดิช ชัยพฤกษ์วงแหวนกันนะคะ โดยตัวโครงการจะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นที่มีหน้ากว้างถึง 5.7 เมตรเลยทีเดียว อย่างแรกเลยพีจะพาทุกคนมาดูสวนสวยข้างๆบ้านของเราที่เราสามารถปลูกต้นไม้หรือไม้ประดับตกแต่งข้างบ้านเราได้ด้วย แถมยังให้ feel ผ่อนคลายแล้วก็สบายตามาก เอาละได้เวลาเข้ามาดูภายในบ้านกัน ซึ่งภายในบ้านเนี่ยจะประกอบไปด้วย 4 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำ ที่แรกนะคะจะเป็นโซน living room ที่ออกแบบมาได้กว้างขวางทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดแม้แต่นิดเดียวเลย เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆไปเลย แถมยังมีมุมต่างๆให้เราได้นั่งเล่นอีกด้วย พี่ขอบอกเลยว่าโครงการ The โมดิช เนี่ยเขาตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหลังเลยนะ รับรองว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน ดูสิ น้องเขาก็คือเล่นไม่หยุดเลยนะ ในส่วนของห้องครัวเนี่ยเขาก็ตกแต่งมาเป็นสัดเป็นส่วนดีมาก ทำให้ไม่ดูรกแล้วก็สะอาดตาสุดๆไปเลย มาตามพีขึ้นมาชั้น 2 กันได้เลย ซึ่งชั้น 2 เนี่ยเขาจะมี 3 ห้องนะ ห้องแรกก็คือห้องนอน Master Bedroom นี่ไงน้องคนนี้แอบหลับไปเลยเห็นไหมเนี่ย ซึ่ง Master Bedroom เนี่ยเขาก็มี Walk-in Closet ไปในตัวนะ ทำให้สาวๆที่แต่งตัวเก่งๆอย่างเราเนี่ยก็คือชอบใจมาก แล้วแต่ละห้องของเขาที่ออกแบบมาเนี่ยคือกว้างขวางมาก พีก็คือชอบมาก รับรองว่าถ้าพีชอบทุกคนก็ต้องชอบแน่นอน สุดท้ายนี้พีก็ขอฝากโครงการ The โมดิช ชัยพฤกษ์วงแหวนกันด้วยนะคะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ